สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มกู้ภัยเคลื่อนไหวล่าสุดเล่านาทีจับชู้ตอบชัดสัมพันธ์แฟนสาวจากคลิปไวรัลสี่ล้านหนุ่มเซอร์ไพรส์แฟนเจอเซอร์ไพรส์กลับไปเจอชู้อยู่ในห้องก่อนกลับมาแกล้งขำกลบเกลื่อนกับเพื่อนๆจนกลายเป็นคลิปโด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์ด้านหนุ่มกู้ภัยเปิดใจเล่ายืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงซึ่งวันนั้นตนตั้งใจไปหาแฟนโดยที่ไม่ได้บอกก่อนพอไปถึงก็เจอว่าแฟนอยู่กับผู้ชายคนอื่นในห้องก่อนจะมาถูกเพื่อนๆถ่ายคลิปแกล้งถามว่าไปเจออะไรมาบ้างจนกลายเป็นไวรัลโดยที่ไม่ได้ตั้งใจและสำหรับความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ได้เลิกรากันไปแล้วด้านฝ่ายหญิงโพสต์โต้กลับรัวๆหลังเกิดเรื่องได้หนึ่งวันโดยแชร์ข้อความอาทิตอนทำกูมึงไม่จำพอกูทำว่ากูเลวและอีกข้อความที่ระบุว่านกไม่รักดีอยู่ดีๆก็หายไปวันนี้บินกลับมาใหม่แต่น่าเสียดายเราทิ้งกรงไปแล้วพร้อมเขียนแคปชั่นว่าค่ะและได้โพสต์ข้อความรัวๆอีกว่าสะใจมึงแล้วดิและอีกข้อความว่าอย่างขำความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอีกด้วยนอกจากนี้พบว่าฝ่ายชายเคลื่อนไหวล่าสุดอัดคลิปคุยกับนักข่าวเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเค้นถามฝ่ายหญิงจนยอมรับว่าเป็นแฟนใหม่ตอนที่ไปที่ห้องไม่ได้เจอหน้ากันเพราะฝ่ายชายอยู่ในห้องน้ำส่วนคลิปที่เผยแพร่ออกไปเป็นคลิปที่เพื่อนๆถ่ายไว้รอแกล้งไม่อยากให้ตนเครียดเมื่อนักข่าวถามว่าเศร้าไหมเพราะในคลิปยังดูยิ้มเฮฮาหนุ่มรายนี้ตอบว่าจริงๆรู้สึกเสียใจมากๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ